อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่ะก็สวัสดียามเช้านะครับผมกับบรรยากาศฝนตก อ่ารินนะครับ เอฟ ซี นะ โดยเหตุผลพายุอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าตกคักตกนี้ครับปีนี้นะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้ จุดเด่นจุดมุ่งหมายจุดสำคัญของคลิปนี้ครับเดี๋ยวพี่บ่าวสิพามาเบิ่ง อ่าหน้าเขาของพี่บ่าวนะครับผมซึ่งหลายท่านเห็นแต่มองมันงามนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ่งมองมันทุเรศนะครับมันเกิดเกิดปัญหานะครับผม อ่าให้หน้าที่ของพี่บ่าวที่มันมีมีปัญหานะครับ เอฟ ซี นะซึ่งบ่เคยเปิด บ่เคยเปิดเผยนะครับผมมาก่อนเปิดเผยที่แรกนะ เอฟ ซี นะ อ่าก่อนอื่นก็มาพูดคุยกับข้าวเหนียวนี่ก่อนนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ยสุกพอเกี๊ยวครับพอเกี๊ยวเลยแหละนะครับผมแต่ปัญหาคือว่าฝนตกบ่เซานะครับผม ต้องรอไปก่อนรอฝนหยุดตกก่อนนะครับผม สุกพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับผม อ่าอันนี้นี่ก็เป็นข้าวเจ้านะครับถือว่างามเลยงามนะครับผม แต่เบิ่งมองที่มันมีปัญหานะครับผมแล้วก็มีปัญหาที่ชาวนาหลายท่าน เจอนะครับผม เอฟ ซี นะ มันเป็นพิษเป็นมหันตภัยร้ายแรงสำหรับชาวนานะครับผม มันคืออย่างที่เขาไปเบิ่งนำกันนะครับผม อ่ะก่อนจบคลิปก็ อย่าลืมพี่บ่าวอย่าลืมช่องพี่บ่าวด้วยครับด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ไป ซึ่ง บริเวณที่สิพาไปเบิ่งเนี่ยคือ ให้ค้างห้วยนะครับผม เอฟ ซี นะ ค้างห้วยนะครับผม ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่เจอ หนักมากปีก่อนก็มีอยู่แต่มันไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับผม อ่าลงพอลมเลยเอา อ่าสิ่งที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยคือนี่นะครับผม ดอกแดงๆอยู่กลางให้หน้านี้นะครับผม เอฟ ซี นะ มันไม่เป็นเขานะครับผม เอฟ ซี โน่นโน่นพี่ชายผมตัดทิมแล้วนะครับผม มันคือวัชพืชนะครับผมมันเป็นข้าวนกนะครับผม ปีก่อนนี่บ่มีปีนี้มา ยังหนักหนาแล้ว อ๋อ เสือครับถ้าว่าหนักนี่เขานี่ตายหมดนะครับผม อ่ะตอนนั้นตอนนั้นนะมีนี่มีข้าวนกมาเลยนะ ต้นข้าวตอนมีตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับผมตายแล้วนะครับ สุดยอดจริงนะครับผม ปีก่อนนี่ มีปลอมแปลมปีนี้เต็มพื้นที่นะครับผม ถามว่าวิธีแก้ยังไงวิธีแก้ก็ พอหูครับวิธีแก้คือต้องเฮ็ดหน้าหน้าดำคืออะไรตาม อ่าลองลองไป ลองไปทิ่มหน้ามันมักน้ำไว้แล้วก็ดำเอานะครับ เอฟ ซี อ่า ที่แน่ๆนะแต่อย่างอื่นก็บ่รู้กันว่าแก้ยังไงนะครับผม ก็ลองเบิ่ง ตอนต่อไปนะครับผมว่าสิเฮ็ดจังได นี่เบิ่งครับผมบ่ นี่ให้นี่ก็เริ่มมีครับลอมแล้วนี่นี่เห็นไหมนะ นั่นอันตรายมากเลยครับผมนั่น ปีนี้แค่นี้นะปีหน้านี่ไม่ต้องพูดถึง ตอนแรกก่อนนึกว่าข้าวนะ เอฟ ซี นะ พอมันออกพอออกออกรวงมาตกใจแล้วมันนี่ <laughs> นี่พี่ชายผมมันไถเมื่อวานไถมั้ง ไถคาทิ้งเลย ไถทั้งข้าวไถทั้ง ข้าวนกเลย ไม่ได้ปลูกมันเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะครับผม นี่ครับมองมันงามมองทุเรียนก็มีนะครับผม เอฟ ซี นะ ในในใจผมแผนผมผมคิดว่านะครับผม เอาเกี่ยวปั๊บเนี่ยเขาไถกลบเลยครับกลบเลยนะครับผม ตอนที่ฟางมันยังสดๆอยู่ไถกลบเลยนะครับ ให้มันหมักให้มันเน่าไปเลย อ่าแต่เขาว่านั้นเม็ดข้าวนี่มันแข็งครับแข็งอายุมันอยู่ได้หลายปีเขาว่านะครับผม ปกตินี่ สีย่อยสลายมันมันมันไม่ได้อย่าว่านะครับ งานเข้าเลยนะครับผม เอฟ ซี นะ มันมาเป็น อ่าตรงนี้ตรงที่ดอกแดงเยอะเนี่ยต้นข้าวจะไม่มีเลยมันตายหมดเลยมันบีบรัดหมดเลย โอ้นะครับผม เอฟ ซี นะก็ค่อยแก้ค่อยไขกันต่อไปนะ เอฟ ซี นะ อ่า แต่ที่นี่คือ ไถดำเอาทำทำเป็นหน้าดำ เอฟ ซี นะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งหมักน้ำไว้เลยดำเอาคนนี้ ก็เป็นที่ที่ ลำบากหน่อยนะครับผม ปีนี้ก็ต้องต้องได้ดำปีนี้ถ้าดูถ้าทำดีต้องได้ดำอ่ะนะครับผม จากที่เคยจากเคยวันกับ มาดำกับโมเมนต์นะครับผม นี่บนนี้ครับผมนี่เริ่มมาเห็นไหมนี่ โอ้ยเดี๋ยว ขาวนกแล้วเข่าผมเรียกขาวนกอ่ะที่อื่นเรียกไงไม่รู้นะครับผมนี่ ขาวนกแล้วเข่าเข่าเข่าหางบ่นี่ แล้วมันหล่นมันสิปักลงดินนี่ครับผมนี่เม็ดแข็งเป๊กเลย บ่นองง่ายบ่ปุ้ยง่ายผมป่ะ นะ ก็ค่อยแก้กันต่อไปเนี่ยทีนะค่อยแก้ไขกันต่อไป อืมมันบ่สู้เขาหรอกนะครับผม ว่าเขาดุมันสำใดนี่ ของบาอูให้นักนี่ มันมาหน้ามันน่าสิมากับน้ำนะเอฟซีนะเพราะว่านี่มามาผมนี่ปกติปกติให้นี่บ่เคยมีนะครับผม บ่เคยมีต้นเขานี่นะครับผม มันในไหลน้ำน้ำมันก็ไหลแพร่กระจายไปเรื่อยนะ เอฟ ซี นะ เอาเข้าไป อ่า นี่ครับมองมันทุเรศงามก็มีหน้าพี่บ่าวนะครับ อ่าต้องมีปัญหาครับเห็นหน้านะครับต้องมีปัญหา ค่อยแก้ค่อยไขกันต่อไปนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้พามาเบิ่งมาเบิ่ง จุดที่มันแบบ เบิ่งแล้วน่าตกใจนะ เอฟ ซี นะ แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว อ่า แต่เบื้องต้นนะถ้าหน้าไผมีก็ ฝ่าวลกฝ่าวถอนนะครับผมอย่าให้มันเกิดนะครับผม เอฟ ซี นะ สมมติมันสิเกิดกับหน้าลุ่มครับหน้าลุ่มนะครับหน้าตรงที่หน้ามันบ่ขาดนะครับ เอฟ ซี นะ หน้าลุ่มหน้าที่ เวลาน้ำหลากแล้วมันไหลผ่านอ่ะ แล้วก็น้ำมันมันไม่ขาดอ่ะมันจะชอบมี ตามข้างห้วยแบบนี้มันจะชอบมีนะครับผม เอฟ ซี เอา เดี๋ยวเกี่ยวกันต่อไปนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ